สวัสดีครับทุกคนครูอ้นธนงศักดิ์อินชัยครับวันนี้เราจะมาเป่าขลุ่ย Recorder ในบทเพลงที่มีชื่อว่าช้างครับ บทเพลงช้างมีทำนองมาจากบทเพลงไทยเดิมที่มีชื่อว่าพม่าเขวเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลยครับ สำหรับโน้ตเพลงช้างมีดังต่อไปนี้ครับซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโด เรโดลาโดโดซอนลาโด โดลาโดโดซอนลาโด ซอนลาซอนมีเรโด ไปดูโน้ตและวิธีการวางนิ้วในท่อนแรกกันก่อนนะครับ ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด มาลองเป่าพร้อมกันกับครูครับ 1 2 3 เริ่ม แล้วเราไปต่อกันที่ท่อนที่2กันครับ ซอนมีเรมีโด เร โดลาโดโดซอนลาโด โดลาโดโดซอนลาโด มาลองเป่าพร้อมกันกับครูนะครับ
1 เริ่ม
แล้วไปต่อกันด้วยท่อนสุดท้ายครับ ซอนลาซอนมี เรโด
1 2 เริ่ม
เมื่อเราฝึกซ้อมทั้ง3บรรทัดคล่องแล้วก็เอาทั้ง3บรรทัดมาเรียงต่อกันครับจะได้บทเพลงช้างครับ
1 2 3 เริ่ม
ขยันฝึกซ้อมเริ่มจากช้าๆกันก่อนนะครับแล้วค่อยๆขยับความเร็วขึ้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์กันครับแล้วพบกันใหม่ในบทเพลงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ